สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้นำนะคะ สถิติหวยที่ออกวันพฤหัสนะคะ กับสถิติหวยที่ออกวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ มาเทียบชนกับเลขกำลังวันพฤหัสเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะคะเช่นเคยค่ะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ไม่สนับสนุนหวยคาสิโนบ่อนออนไลน์ทุกชนิดด้วยนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็ถ้ายังไงแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ แอดต้องขออธิบายบอกก่อนนะคะ ก็ในคลิปนี้นะ จะมีในส่วนของจับคู่นะคะ ของวันที่ สิบหก กรกฎาคม กับในส่วนของอ่าที่สลากออกวันพฤหัสนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมาเจาะให้นะคะ ก็จะเทียบชนกับตารางในส่วนของเลขกำลังวันพฤหัส แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปค่ะ แอดจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่าทั้ง สิบหก กรกฎาคม แล้วก็วันพฤหัสเลยเนาะ แล้วก็อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ เลขเด่นที่แอดเอามาก็จะเป็นในส่วนของแต่ละหลักเนาะ มีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ เอาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสอง จากคลิปที่แอดได้ทำไว้นะคะ ใครอยากรับชมเต็มๆก็คลิกที่มุมขวาบนได้เลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะนะคะ เลขมาบ่อยหลักร้อยนะคะ มีเลขสามนะคะ รองลงมาค่ะ มีเลขสี่กับเลขห้านะคะ ส่วนหลักสิบค่ะนะคะ มาอันดับหนึ่งได้แก่เลขสอง เลขแปด เลขเก้านะคะ รองลงมาค่ะ มีเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขหกนะคะ ต่อไปค่ะ หลักหน่วย หลักหน่วยมาอันดับหนึ่งเลยได้แก่เลขสี่ รองลงมาได้แก่เลขหกนะคะ แต่หกกับสี่อาจจะไม่มีในส่วนของเลขกำลังวัน แอดก็เลยเอาอันดับสามมาก็จะเป็นเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนั่นเองนะคะ ตัดแล้วค่ะนะคะ เลขที่มาบ่อยก็หลักร้อยก็จะเหลือเลขสามกับเลขห้านะคะ หลักสิบก็จะเหลือเลขสอง เลขเก้า เลขหนึ่ง แล้วก็เลขห้านะคะ หลักหน่วยก็จะเหลือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะคะ เอามาจัดคู่ชุดค่ะ จะได้ดังนี้นะคะ ชุดสามตัว สามสองหนึ่ง สามสองเจ็ด สามเก้าหนึ่ง สามเก้าเจ็ด สามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด สามห้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด ห้าสองหนึ่ง ห้าสองเจ็ด ห้าห้าหนึ่ง ห้าห้าเจ็ด ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้เจาะเลขสามตัวเนาะ เลขบน ต่อไปค่ะ เจาะเลขสองตัวเลขบนนะคะ จะมีสองหนึ่ง สองเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเจ็ด นะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครชอบก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้นะคะ ตัวเลขที่แอดสรุปให้ ต่อไปค่ะ จะเป็นในส่วนของเลขล่างนะคะ เลขล่างค่ะ หลักสิบที่มาบ่อยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ได้แก่เลขสี่ นะคะ รองลงมาได้แก่เลขหนึ่งค่ะนะคะ ต่อไปหลักหน่วยค่ะ เลขที่มาบ่อยเป็นอันดับหนึ่งได้แก่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะคะ รองลงมาค่ะ ได้แก่เลขห้านะคะ เอามาเทียบชนกับวันพฤหัสแล้วจะเหลือตัวเลขหลักสิบจะเหลือแค่เลขหนึ่ง หลักหน่วยก็จะเหลือเลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขห้านะคะ ก็คือครบเนาะนั่นเองเนาะ ก็จับคู่ชุดก็จะได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า นะคะ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของเจาะเลขนะคะ สถิติหวยที่ออกวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ จะเป็นภาพพื้นหลังจะเป็นสีเหลืองเนาะ ต่อไปค่ะ จะเป็นสถิติหวยที่ออกวันพฤหัสนะคะ ภาพพื้นหลังจะเป็นออกแนวส้มๆชมพูนะคะ เลขที่มาบ่อยค่ะ หลักร้อยได้แก่เลขแปด รองลงมาค่ะ เลขหนึ่งกับเลขห้านะคะ ต่อไปค่ะ หลักสิบเลขที่มาบ่อยเป็นอันดับที่หนึ่งได้แก่เลขหนึ่งนะคะ รองลงมาค่ะ ได้แก่เลขสอง นะคะ ต่อไปหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยได้แก่เลขหกกับเลขเจ็ด นะคะ รองลงมาค่ะ ได้แก่เลขศูนย์ เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขเก้านะคะ เอามาเทียบชนกับวันพฤหัสแล้วจะเหลือเลขเลขดังนี้ค่ะ หลักร้อยจะเหลือเลขหนึ่งกับเลขห้า หลักสิบจะเหลือเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ หลักหน่วยจะเหลือเลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขห้า แล้วก็เลขเก้านะคะ เอามาจับคู่ชุดค่ะ จะได้ดังนี้ค่ะ เลขสามตัว หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองเก้า ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองเจ็ด ห้าสองศูนย์ ห้าสองห้า แล้วก็ห้าสองเก้านะคะ อันนี้เจาะเลขสามตัวเลขบนนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเจาะเลขสามตัว เลข อ่า โทษทีค่ะ เจาะเลขสองตัวเลขบนนะคะ ก็จะมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองศูนย์ สองห้า แล้วก็สองเก้านะคะ ก็อันนี้เจาะเลขสองตัวเลขบนนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในส่วนของเลขล่างกันเลยนะคะ หลักสิบค่ะ เลขที่มาบ่อยเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ได้แก่เลขหก นะคะ รองลงมาค่ะ มีเลขศูนย์ เลขสอง เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ หลักหน่วยค่ะ เลขที่มาบ่อยเป็นอันดับหนึ่ง ได้แก่เลขแปด แล้วก็เลขสอง นะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ เอามาเทียบชนกับวันพฤหัสแล้ว หลักสิบจะเหลือเลขศูนย์ เลขสอง เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ด นะคะ ส่วนหลักหน่วยค่ะ ก็จะเหลือเลขแปดกับเลขสอง เอ้ย โทษทีค่ะ เหลือเลขสองนะคะ หลักหน่วย แล้วก็เอามาจับคู่ชุดจะได้ดังนี้ค่ะ ศูนย์สอง สองสอง ห้าสอง แล้วก็เจ็ดสอง นะคะ ก็อันนี้เจาะเลขสองตัวเลขล่างนะคะ อันนี้ค่ะ แอดลองมาสรุปให้นะคะ ในส่วนของเลขสองตัวที่เหมือนกันในส่วนของเลขบนแล้วก็เลขล่างนะคะ เพราะเลขสามตัวจะ จะไม่ได้ตรงกันเลยเนาะ เรามาดูในส่วนของเลขสองตัวเลยค่ะนะคะ เลขบนสรุปแล้วนะคะ ถ้า ตรงหลักก็จะมีแค่เลขหนึ่ง หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดนะคะ อันนี้จะตรงหลักด้วยนะคะ แต่ถ้ามีตัวเลขที่เหมือนกันตัวกลับก็จะมีเลขหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าหนึ่ง นะคะ ก็คือจะเหลือแค่สี่ตัวเลขสี่ชุดด้วย สี่ชุดด้วยกันนะคะ ในส่วนของเลขบนเนาะ ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็ตามนะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านค่ะเนาะ แต่ในส่วนของเลขล่างค่ะ เลขล่างจะไม่มีตัวเลขที่เหมือนกันเลยนะคะ ก็ อาจะมีอยู่เจ็ดคู่ชุดด้วยกันนะคะ แต่จะไม่เหมือนกันเนาะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ชอบสถิติหวยนะคะแยกตามหลัก วิเคราะห์กันตามหลักเลยนะคะก็ตัวเลขก็มีความน่าจะเป็นไปได้แล้วก็ความน่าจะเป็นไปไม่ได้เนาะก็ถ้าใครชอบตัวไหนก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเก็บไว้ค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะมีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ